จะ
เอาก็จับเนี่ยเนี่ยดู ช้อนหล่นแล้ว ดูข้าวเต็มเลยเอาตักกิน ตักกินเลย มานั่งดีๆนั่งดีๆ อย่าเอาขาขึ้นเดี๋ยวมันหงายเออ
One, two, three.
มานั่งกินดีๆ ใครโทรมาอีก
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล
พี่กัปตันแม่คุยกับยายเร็ว
มายัง
แม่ไข่กัปตันไม่นานกินเขาของมันแล้วก็มีตังกินของมันให้แม่อัดมีคนใหญ่มีคนหน่อยสิวะว่าเสีย
ไป ไปนั่งตรงนู้นเอาเก้าอี้ไปแม่บอกไปเดี๋ยวให้แม่เป็นคนอัด อย่าเพิ่งไปเห็นตามา
นั่นน่ะ
ไปเร็วๆ
อ่ะอ่ะแค่นี้ละ
อย่าถือไปอย่าถือไป อ้าว หมดแล้ว มีตังมานั่งกับพี่นี่ มามามาตามีแต่ยาไม่ไปกัปตันเอาเก้าอี้ไปสิ เอาเก้าอี้ไปนั่งมา
One, two.
ข้าวเต็มเลยมีตังมานั่ง ข้าวหกหมดแล้ว อุ้ยมานั่งข้างๆกันสิ มันจะหล่น มันวางไม่ได้มันหล่น อ่ะ ตรงนี้ จะไปไหนไปไม่ได้ตามีแต่ยา ไม่ได้ไม่ได้ตามีแต่ยา มานี่มานี่ ไม่ไปนะรองเท้าไม่ได้ใส่ด้วยนะ